จะมารีวิวของเล่นบาร์บี้นะคะ แล้วก็ดูอย่างแรกเลยค่ะ ปึ๊บ นี่คือพัดลมที่เราซื้อมาเป็นของบาร์บี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ อย่างที่สองก็คือ นี่จะได้แดง ชุดของเล่นบาร์บี้ เป็นของน้องมินิซ่าปุนารักนะคะ แล้วก็มีพวก โต๊ะ ที่สำหรับไว้แต่งหน้า แล้วก็ที่นอน โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวก็รู้ได้นะก็ว่าเป็นคอมพิวเตอร์ นี่ คอมพิวเตอร์ ไม้แขวนเสื้อที่เราอยากได้ก็คืออันนี้ ก็เลยซื้อมา แล้วก็เก้าอี้ อันนี้พวก จะเป็น ที่ใส่อาหารอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็วันนี้ มีเพียงเท่านี้นะคะ นี่นะคะ มีแค่2อย่าง แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ